ความสำเร็จที่เกิดขึ้น ท่านผู้บัญชาการทหารบกคิดว่าเกิดจากอะไรบ้าง
ปัจจัยแห่งความสำเร็จจริงๆคือคน คือจิตวิญญาณของ ผู้ปฏิบัติด้วยนะผู้ส่วนเกี่ยวข้องด้วยเฉพาะผู้ปฏิบัติซึ่งเป็น นักเรียนในสิบและพลทหารเป็นส่วนใหญ่นะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าคนที่ปฏิบัติเนี่ยนั้นเป็นคนหนุ่ม แล้วก็เป็นคนที่แสดงออกถึงความเข้มแข็ง นะ มีจิตใจสายตาที่มุ่งมั่นนะ แล้วก็โดยเฉพาะนักเรียนในสิบหรือพลทหารเนี่ยนักเรียนในสิบเนี่ยผมต้องเท้ากันว่าตรงนั้นเนี่ย มีอยู่ประมาณ 2,000 กว่าคน
ค่ะ
นะ แม้แต่ ที่พลกองนะที่กองตีอย่างเงี้ยตีอย่างห้าวหาญ
นี่ก็ทหารหมดเลย
ก็ตีกอง ลั่นกองรบเนี่ยนะนั่นก็คือนักเรียนในสิบทั้งหมด
ค่ะ
และนักเรียนในสิบส่วนใหญ่ในระบบของกองทัพบกในปัจจุบันเนี่ย ก็มาจากพลทหาร
ค่ะ
เป็นส่วนใหญ่ นะมาจากพลทหารเขาได้ถูกพัฒนาขึ้นมาสู่การเป็นนักเรียนในสิบเพื่อเป็นกำลังพลหลักของกองทัพบก
ค่ะ
อย่างห้าวหาญแล้วก็ จิตใจของคนเนี่ยมีจิตวิญญาณ เมื่อยิ่งในบัดในวันนั้นเนี่ยทุกคนมีจิตวิญญาณที่มุ่งมั่นมาก
เหมือนเป็นนักรบเลยค่ะ
นะแสดงออกนะสายตาเขา ที่ออกมาเนี่ยแสดงความเข้มแข็งไม่ใช่ความเหนื่อยหรือแสดงถึงความ ที่จะต้อง ปฏิบัติให้สำเร็จต้อง ตั้งใจนะที่ต้องทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุดนะ คนพวกนี้ นักเรียนในสิบพลทหารเนี่ยก็มาจาก ประชาชนจากทั่วประเทศ มันแสดงให้ถึงว่าจริงๆสิ่งเหล่านี้มวยไทยเนี่ยซึ่งมาฝึกสอนเพิ่มเติมเนี่ย มันอยู่ในจิตวิญญาณของเขาอยู่แล้ว
แต่ว่าในยุคปัจจุบันสมมติเราจะอธิบายให้คนทั่วไปถ้าทำไมทหารไม่ฝึกอย่างอื่นฝึกอาวุธยุทโธปกรณ์ฝึกยุทธวิธีอื่นๆมาฝึกมวยไทยท่านอยากจะเชื่อมโยงจิตวิญญาณมวยไทยตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษจนกระทั่งถึงปัจจุบันที่ทำให้กองทัพบกต้องหันมาเห็นความสำคัญเรื่องนี้ยังไงคะ
ในเรื่องของการต่อสู้เนี่ย ทหารเนี่ย ก็จะพัฒนามาเรื่อยอาวุธยุทโธปกรณ์ก็จะพัฒนามาเรื่อยจากอาวุธจนมาสู่ปัจจุบัน เราเพราะนั้นมวยไทยเนี่ยซึ่งเป็นศิลปะป้องกันตัวถึงแม้ในอาวุธในปัจจุบัน นะครับจะมีประสิทธิภาพยังไงก็ตามแต่สุดท้ายเนี่ย ก็จะเหลือ การต่อสู้ด้วยมือเปล่าเป็น ศิลปะป้องกันตัวเนี่ยเป็น อาวุธสุดท้ายที่ต้องใช้กันในสนามรบ เพียงแต่ว่าฝึกที่ผ่านๆมาฝึก ในหน่วยทหาร หรือในโรงเรียนทหารเนี่ย เราก็จะฝึกในลักษณะเป็นลักษณะคล้ายพละศึกษาเป็นวิชาเป็นเสริมจากการเล่นพละศึกษา
ค่ะ
หรือเป็นกีฬาอย่างหนึ่งนะที่นอกเหนือจากวิชาเรียน
ค่ะ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่เรา ได้ดำเนินการ นโยบายพวกนี้ผู้บัญชาได้มองเรื่องนโยบายพวกนี้ว่าเราจะทำไงที่ให้มวยไทยเนี่ยเป็นวิชาเป็นหลักสูตรนะครับที่จะต้อง ทหารทุกคนจะต้อง เรียนรู้อย่างจริงจังต้องศึกษาอย่างจริงจังต้องศึกษาที่มาที่ไปประวัติศาสตร์จริงจังเราก็เลยกำหนดให้กรมยุทธศาสตร์ทหารบกเนี่ยทำหลักสูตรขึ้นมานะทำหลักสูตรขึ้นมา เพื่อให้เป็นวิชา ศิลปะป้องกันตัว ซึ่งจะต้องมีทั้งภาควิชาการแล้วก็ภาคปฏิบัติ จะได้ให้โรงเรียนต่างๆเนี่ย โรงเรียนทหารโดยเฉพาะโรงเรียนหลักๆเนี่ยโรงเรียนในร้อยโรงเรียนในสิบนะและหน่วยทหารเนี่ยที่ผ่านมาเราก็ได้นำไปฝึกในช่วงฝึกทหารใหม่ให้เขาได้ เรียนทุกหน่วยทหารต้องไปฝึกสอนทหารใหม่
ค่ะ